วันนี้จะพาทุกคนมายืดเหยียดยามเช้า แบบว่าไม่ต้องออกแรงอะไร เหมาะสำหรับผู้ฝึกทุกเพศทุกวัย แม้ไม่เคยฝึกโยคะมาก่อน มีแค่เสื่อหรือว่านั่งบนพื้นนุ่มๆนะคะ เริ่มกันที่ท่าแรก นั่งสบายๆ ม้วนไหล่ทิ้งไปด้านหลัง หลับตาหรือหลีตาลงเบาๆ เวลาหายใจเข้า รู้สึกท้องพองขึ้น เวลาหายใจออก รู้สึกท้องยุบลง จากนั้นให้เรานะคะ ส่งแขนออกไปด้านข้างลำตัวและหายใจเข้าวาดมือขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกวาดมือลง และหายใจเข้าวาดมือขึ้นอีก2รอบ หายใจออกวาดมือลง last one จากตรงนี้นะคะ ให้วาดมือขึ้นพร้อมๆกัน เดี๋ยวครูจะเป็นกระจกสะท้อนให้ ให้ทุกคนวางมือซ้ายลงและเอียงตัวไปทางด้านซ้ายของเสื่อ ถ้าใครรู้สึกดีจะมองขึ้นไปบนฝ้าก็ได้ หรือถ้าใครรู้สึกว่าสบายกว่าที่จะมองลง ก็ทำได้เช่นกัน หายใจ จากนั้นค่อยๆหายใจเข้ายกตัวกลับมาตรงกลาง หายใจออกสลับไปที่อีกด้าน ยืดสีข้างเบาๆ สังเกตดูความแตกต่างระหว่างสีข้างด้านซ้ายและด้านขวา จากนั้นก็ค่อยหายใจเข้ายกตัวกลับมาตรงกลาง แล้วบิดตัวไปทางด้านซ้าย เดินมือซ้ายไปด้านหลัง มือขวาวางไว้บนเข่าซ้าย หายใจเข้ายืดอกหลังตรง หายใจออกบิดตัวไปด้านหลังอีก 1% อีก1รอบ จากนั้นค่อยๆหายใจเข้ายกตัวกลับมาตรงกลาง หายใจออกสลับไปที่อีกด้าน มือขวาเดินไปด้านหลัง หายใจเข้ายืดอกหลังตรง หายใจออกบิดตัวไปด้านหลัง อีก1ครั้ง แล้วค่อยๆหายใจเข้ายกตัวกลับมาตรงกลาง คราวนี้เอาฝ่าเท้ามาประกบกัน เดี๋ยวครูหันข้างให้ดูนะคะ ความใกล้ความไกลเท่าไหร่ก็ได้ที่รู้สึกดี เอามือจับไปที่เท้าของเราและเขย่า เข่าขึ้นลง ผ่อนคลายความตึงที่ต้นขา จากนั้นให้เรานะคะ ค่อยๆก้มตัวลงปล่อยให้กระดูกสันหลังสบายๆตรงนี้จะหงายหรือคว่ำมือก็ได้ 3 ลมหายใจยาวๆ ผ่อนคลายหัวคิ้ว ผ่อนคลายหัวไหล่ จากนั้นให้เราค่อยๆใช้มือพยุงตัวเองขึ้นมาช้าๆ เวลาออกจากท่าไม่ต้องรีบนะคะ จากตรงนี้เอาเท้าวางไว้ด้านบนของเสื่อ เท้ากว้างออกจากกันมากกว่าช่วงสะโพก มือวางไว้ด้านหลัง นิ้วจะหันไปทางไหนก็ได้ ยืดอกหลังตรงและหายใจออก drop หัวเข่าไปด้านใดด้านหนึ่ง หายใจเข้ายกเข่าขึ้น หายใจออกสลับไปที่อีกด้าน สามารถทำตามจังหวะลมหายใจของตัวเองได้เลยนะคะ ท่านี้ชื่อว่า Windshield Wiper Motion หรือที่ปัดน้ำฝน ช่วยลดความตึงที่สะโพกและหลังล่าง หายใจ ถ้าใครพร้อมแล้วให้ไปเจอกับครูที่ท่า Table Top หรือท่าโต๊ะสี่ขา เอามือวางไว้ด้านบนของเสื่อส่งขาไปด้านหลัง หัวเข่าอยู่ระดับช่วงสะโพกนะคะ กางนิ้วมือกว้างๆ จากนั้นนะคะหายใจเข้าแอนหลังเปิดอกส่งคางไปด้านหน้า หายใจออกม้วนตัวโก่งหลัง Cat and Cow ทำอย่างนี้อีก 3-4 รอบตามจังหวะของตัวเอง สังเกตความรู้สึกที่หลังบน คอบ่าไหล่วันนี้รู้สึกยังไง อีกหนึ่งรอบ แล้วก็ค่อยกลับมาที่ตรงกลาง จากตรงนี้นะคะให้เราหายใจเข้ายกมือขวาขึ้น หายใจออกส่งมือขวาไปทางด้านซ้าย เอาไหล่ขวาวางไว้บนเสื่อ มือซ้ายจะเหยียดขึ้นไปเหนือศีรษะ หรือจะอ้อมมาจับเอวด้านหลังก็ได้ ท่าสนเข็ม รู้สึกถึงการยืดของไหล่ขวา เบาๆตรงนี้ หายใจ อีกหนึ่งลมหายใจเข้าลึก และออกยาว จากนั้นค่อยๆใช้มือซ้ายพยุงตัวเองกลับขึ้นมาตรงกลาง แล้วสลับไปที่อีกด้าน หายใจเข้ายกมือซ้ายขึ้น หายใจออกส่งมือซ้ายไปด้านขวา ไหล่ซ้ายอยู่บนเสื่อ ออปชั่นมือขวาเอื้อมขึ้นไปเหนือศีรษะ หรือจะอ้อมไปจับเอวด้านหลัง หายใจ อีกหนึ่งครั้ง แล้วค่อยๆคลายท่าออกพยุงตัวเองขึ้นมา กลับมาที่ท่าโต๊ะสี่ขา คราวนี้นะคะให้ทุกคนใช้แรงแขนเบาๆนิดหนึ่ง เตะขาขวาไปด้านหลังตั้งนิ้วเท้าขวาขึ้น แล้วโยกซ้าย โยกไปด้านหน้าด้านหลังเบาๆ ยืดน่องและขาด้านหลัง ถ้าใครไหวนะคะ ลอง engage หน้าท้องตัวเองแล้วส่งมือซ้ายไปด้านหน้า ถ้าใครยังไปได้อีกเตะขาขวาขึ้นมา ท่า bird dog นะคะ เพิ่มความแข็งแรงนิดนึงให้กับแกนกลาง หายใจออกส่งศอกมาหาหัวเข่า หายใจเข้ายืดกระดูกสันหลัง หายใจออกกลับมาเจอกัน อีก3รอบ หายใจ last one จากนั้นนะคะให้เราค่อยๆวางมือวางเท้าลงสลับไปที่ด้าน adjust position ให้เรารู้สึกถนัดก่อน แล้วค่อยส่งขาซ้ายไปด้านหลัง โยกไปเบาๆหน้าหลัง ยืดน่องยืดเท้าออก ถ้าใครอยากไปต่อให้สูบท้องเกร็ง กล้ามเนื้อท้องเบาๆเตะขาขึ้น ส่งแขนขวาไปด้านหน้า แล้วเพิ่ม crunch เข้าไป หายใจ last three 2 และ 1 จากตรงนี้ก็ค่อยๆวางเท้าวางมือลง เดินมือไปด้านบนของเสื่อตั้งนิ้วเท้าขึ้น ส่งก้นขึ้นฟ้า downward facing dog ย่ำเท้าซ้าย ย่ำเท้าขวา สังเกตความรู้สึก ที่หลังและขาของเรา จากนั้นนะคะให้ทุกคนค่อยๆเดินมาที่ด้านบนของเสื่อ มาท่านั่งยองๆหรือโยคีสควอตเปิดเท้าออกด้านข้างนะ เดี๋ยวครูหันด้านนี้ให้ดู ถ้าใครไม่ไหวจะนั่งบนหมอนหรือบนบล็อกก็ได้ ลองโยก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 หาจุดที่ใช่ของตัวเองเดิม จากนั้นเปิดแขนซ้ายของนักเรียนลงไป เปิดแขนขวาขึ้น บิดตัวเบาๆ อีกหนึ่งลมหายใจเข้า และหายใจออก สลับไปที่อีกด้าน เปิดแขนขวาแล้วโยกแขนซ้ายขึ้น ยืดไปให้สุดเอาเท่าที่เรารู้สึกได้ อีกหนึ่งลมหายใจ แล้วก็ค่อยคลายท่าออกจากตรงนี้นะคะ ลองโก่งหลังแล้วเดินมือไปด้านหน้า ยืดไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะรู้สึกนี่ และหายใจ แล้วค่อยๆเดินมือกลับมาตรงกลาง นั่งลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้ ส่งทุกคนไปทำงานหรือไปเรียน ด้วยโยคะเช้าๆง่ายๆแบบนี้ แค่นี้ก็ได้เหงื่อแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไว้พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ